นิทานปรัชญาจีน ความโกรธและตะปูต้องสาป ณ อารามแห่งหนึ่งบนยอดเขาอู่ไท่สาร ที่ซึ่งเมฆหมอกโอบล้อม และกระแสลมแห่งธรรมะพัดผ่าน มีเณรน้อยรูปหนึ่ง นามว่าเสี่ยวหลง ผู้มีวัยเยาว์แต่เปี่ยมด้วยความฉับไว ทว่าดวงจิตของเขานั้นยังเร่าร้อนและหุนหันพลันแล่นดุจเปลวไฟในพงหญ้า เมื่อใดที่โทสะครอบงำ วาจาของเขาก็คมกล้า ดุจมีดที่กรีดบาดจิตใจของผู้อื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ท่านอาจารย์ของเขาคือท่านจื่อหยวน ผู้มีดวงตาอันสงบนิ่ง ดุจผิวน้ำในบึงลึก ท่านเป็นผู้ทรงภูมิปัญญาแห่งวิถีเต๋าและพุทธะ เข้าใจถึงความผันผวนของสรรพสิ่งและจิตใจมนุษย์เป็นอย่างดี วันหนึ่ง ขณะที่เสี่ยวหลงเพิ่งระเบิดอารมณ์ใส่เณรรูปอื่นด้วยถ้อยคำอันเจ็บแสบ ท่านจื่อหยวนก็เรียกเขามายังลานด้านหลังอาราม ที่นั่นมีกำแพงไม้ไผ่เก่าคร่ำคร่าตั้งอยู่ เสี่ยวหลงเอ๋ย ท่านอาจารย์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เจ้าทราบหรือไม่ว่า วาจาที่กล่าวออกไปขณะที่จิตใจไม่สงบนั้น เปรียบได้กับอะไร เสี่ยวหลงส่ายหน้าด้วยความสำนึกผิด ท่านจื่อหยวนจึงยื่นถุงผ้าบรรจุตะปูเหล็กสนิมแดงให้แก่เขา นี่คือ ตะปูแห่งโทสะ นับจากนี้ไป เมื่อใดที่เจ้าปล่อยให้ไฟแห่งความโกรธแผดเผา จนกล่าววาจาที่ทำร้ายผู้อื่นได้ แม้เพียงคำเดียว จงนำตะปูหนึ่งตัวนี้ไปต่อกับกำแพงไม้ไผ่หลังนั้น วันแรกผ่านไป แสงตะวันยามเย็นสาดส่องลงบนกำแพงไม้ไผ่ เสี่ยวหลงเดินไปนับจำนวนตะปูที่เขายังคงความโกรธและทำร้ายผู้อื่นได้ถึง สามสิบเจ็ด ตัว กำแพงไม้ไผ่ที่เคยเรียบง่าย บัดนี้มีรอยแผลเป็นจากโลหะจำนวนมาก มันดูขรุขระและน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เณรน้อยเสี่ยวหลง เริ่มตระหนักถึงความเจ็บปวดที่เกิดจากอารมณ์ของตนเอง ทุกครั้งที่มือสัมผัสกับตะปูเย็นเยียบ ก็รับรู้ถึงความร้อนรุ่มที่เกิดจากโทสะของตนในยามนั้น เขาเริ่มนั่งสมาธิและฝึกควบคุมลมหายใจตามคำสอนของท่านจื่อหยวน ทุกเช้าและเย็น เขาเพียรพยายามให้จิตเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจ พยายามทำความเข้าใจหลักการที่ว่า จิตที่สงบ คือแหล่งกำเนิดแห่งพลังชีที่บริสุทธิ์ วันเวลาผ่านไป ตะปูที่ตอกบนกำแพงก็ลดลงเรื่อยๆ จาก สามสิบเจ็ด ตัว เหลือเพียง สิบ ตัว ห้า ตัว จนกระทั่งถึงวันที่เสี่ยวหลงสามารถควบคุมอารมณ์ได้ตลอดทั้งวัน จิตใจของเขานิ่งสงบดุจน้ำในบ่อที่ไม่ถูกรบกวน เสี่ยวหลงรีบไปหาท่านจือหยวนด้วยความยินดี ท่านอาจารย์ยิ้มอย่างอ่อนโยน ดีมากเสี่ยวหลง เจ้าได้เริ่มควบคุมม้าพยศแห่งอารมณ์ของตนเองได้แล้ว บัดนี้ทุกครั้งที่เจ้าสามารถรักษาความสงบในจิตใจได้ตลอดวัน จงไปถอนตะปูออกจากกำแพงหนึ่งตัว เสี่ยวหลงใช้เวลาอีกหลายเดือนในการบำเพ็ญเพียร เมื่อจิตใจเข้มแข็งขึ้น รอยตะปูบนกำแพงก็ค่อยๆลดน้อยลงไป จนในที่สุด ตะปูแห่งโทสะทั้งหมดก็ถูกถอนออกจนหมดสิ้น เณรน้อยวิ่งกลับมาหาท่านจื่อหยวนด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มแห่งความภาคภูมิใจในชัยชนะของตนเอง ท่านอาจารย์ ข้าทำได้แล้ว ตะปูทั้งหมดได้ถูกถอนออกไปหมดสิ้น ท่านจื่อหยวนพยักหน้าอย่างช้าๆ แล้วจูงมือเสี่ยวหลงไปยังกำแพงไม้ไผ่ เสี่ยวหลงเอ๋ย ท่านอาจารย์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตา เจ้าได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้ว การควบคุมจิตใจตนเองนั้น ยากยิ่งกว่าการพิชิตกองทัพใดๆ ท่านชี้ไปยังกำแพงที่บัดนี้ไร้ตะปูแล้ว แต่จงพิจารณา แม้ว่าตัวตะปูจะหายไปแล้ว แต่รอยแผลที่ถูกทิ้งไว้บนเนื้อไม้ไผ่นั้น ยังคงอยู่หรือไม่ เสี่ยวหลงมองตามนิ้วของอาจารย์ รอยตะปูที่ถูกตอกและถอนออก ทิ้งไว้ซึ่งรูโหว่และรอยแตกของเนื้อไม้ไผ่ ร่องรอยเหล่านั้นเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันหาย แม้ว่าจะผ่านไปนานเพียงใดก็ตาม กำแพงไม้ไผ่ก็ไม่สามารถกลับมาเรียบเนียนดั่งเดิมได้อีกต่อไป ท่านจือหยวนวางมืออันอบอุ่นบนศีรษะของเสี่ยวหลง แล้วกล่าวประโยคที่สั่นสะเทือนดวงจิตของเณรน้อย จำไว้เถิดเสี่ยวหลง วาจาที่กล่าวออกไปขณะที่จิตใจไม่สงบนั้น มิต่างใดจากการตอกตะปูเข้าไปในดวงใจของผู้อื่น แม้ว่าเจ้าจะขออภัยหรือถอนตะปูออกมาแล้ว พลังแห่งความโกรธที่เคยกรีดบาดดวงใจเหล่านั้น ก็ยังคงทิ้งร่องรอยแห่งความเจ็บปวดไว้ ดุจดั่งรอยแผลที่กำแพงนี้ การบำเพ็ญเพียรที่แท้จริงมิใช่เพียงการถอนตะปูที่ตอกไปแล้วเท่านั้น แต่คือการเฝ้าระวังไม่ให้โทสะได้กำเนิดขึ้นในจิตใจเลยแม้แต่น้อย เพียรรักษาความว่าง หรือสุญญตา และความเมตตาในใจให้มั่นคง เพื่อที่ว่าเจ้าจะได้ไม่ต้องสร้างบาดแผลใดๆ ในดวงใจของผู้อื่นอีกต่อไป เสี่ยวหลงก้มลงคำนับด้วยความเคารพอย่างลึกซึ้ง บัดนี้เขาได้เข้าใจในสัจธรรมแห่งการควบคุมตนเองแล้วว่า ความเสียหายที่เกิดจากอารมณ์นั้น ยากยิ่งที่จะแก้ไขให้กลับคืนดั่งเดิมได้อีกต่อไป ข้อคิด หนึ่ง คำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนอื่น ในขณะที่เราโกรธ ก็เหมือนกับการตอกตะปูเข้าไปในใจของพวกเขา แม้ว่าเราจะขอโทษและถอนตะปูออกมาแล้ว แต่ร่องรอยความเจ็บปวดก็ยังคงอยู่ สอง ร่องรอยแห่งกรรม ทุกวาจาที่กล่าวออกไป คือกรรมที่ได้เกิดขึ้นแล้ว รอยแผลบนกำแพงไม้ไผ่ เปรียบได้กับรอยแผลในจิตของผู้อื่น หรือร่องรอยของกรรมที่มิอาจลบล้างได้โดยง่าย สาม ความสงบคือพลัง นิ่งคือคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ตามหลักปรัชญาจีน เมื่อโกรธจัด อย่าเพิ่งกระทำ อย่าเพิ่งตอบ จงรอให้สติกลับมาควบคุมสถานการณ์ แล้วจึงพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์